ไปพี่นี่รอบชิงครับผม เมื่อกี้รอบคัดเลือกมาดูมาดูกันดูกันรอบชิงครับลองโดนแน่โดนแน่คนแรกจัดไปเลยครับฟินิกวิ่ง เจอกับอะไร
ดากูนดำ
กติกาคือ ใครได้สี่คะแนนก่อนคนชนะ
เลดี้เซทีทูวัน
เอ้าไม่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 เอาเอาเอาเอ้ยไม่ไปอะไม่ไม่ไปเดี๋ยวหลุดก่อนเหรอเอามา
เลดี้เซทีทูวัน
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยพัง
ของผิวกระเด็น
โอ้โหพังพังแล้วแพ้นี่กี่แต้มนี่กี่แต้ม
สอง
สองแต้มเลยเหรอ
อ่าฮะเคยเล่นเกมแล้วแล้วแล้วทีเล่นแบบนี้เขาบอกว่าสองแต้ม
เออ
เออ
อ่าสองแต้มแล้วนะพี่นำไปสองแต้มครับที่สองครับ
อากาศร้อนนะ
นี่อันนี้อันนี้ speed นะโจมตีครับ
บิดบอลครับ
เราต้องเอาแต้มคืนครับ
ตอนนี้ตอนนี้ไม่มีฝ่ายใครนะพี่มีเดอะแฟตในดีเซทีวัน
อุ้ยโอ้ยตีไม่ออกโอ้ยพิวหนักกว่าว่ะ
ตัวใหญ่กับตัวน้อยเนาะ
พิวเออพิวหนักกว่า ตีไม่ออกเลยเมื่อกี้เห็นชัดๆเลยแพ้แน่เลย
เฮ้ย วิ่งรอบวิ่งรอบ เอ้า
แพ้แน่เลย
ยี่บินยี่บินเชียร์เหมือนดูมวยเลย
เออ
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 เออโอ้แพ้จริงด้วย
เออตัวใหญ่กับตัวเล็กเนาะ
นี่
เอาเอาตัวเล็กเข้ากันสิ เรื่องเชียร์เลยยกให้ยายบินเลย
โอ้เจ็บด้วยกัน
โอ้ลืมครับ
มัน
มา
อันเล็กกับอันใหญ่มันก็ไม่ มันไม่สู้อันใหญ่แล้วอันใหญ่มันหนักเนาะ
พี่บอกนี่ฟินิกวิ่งครับ
วันนี้ด่านบัตเตอร์ครับ เดี๋ยวนะครับ ขอเข้าโกการ์เด้น
โอโยนี่มันรู้สึกเหรอ
อืม
เปลี่ยนบิดได้ไหมเปลี่ยนบิดได้ไหม
แล้วแต่
ยืมนี่ได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าของใครของมัน
เราเปลี่ยนบิดครับมามามาพร้อมพร้อม
ไอ้มีหนูจังหญิงกา
โชว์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 จะวิ่งเราเปลี่ยนบิดใหม่ครับเอาจะมาไอเลยเนี่ยเอาโย
โอ
โย้นำอยู่เท่าไหร่สามแต้ม
เลดี้เซทีทูวันโก
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย โอ้
เอ้ยแพ้อีกแล้ว
แพ้เลย สี่ต่อศูนย์โอ้เอา
ขออนุญาตไปเอาน้ำแป๊บนึงนะครับ
เฮ้ย
มีกาการด้วย เนี่ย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 ตัวตัวตัวกินนก.